ลูน่าจัง เห็นอะไรในภาพนี้ ลูน่าเห็นอะไร <laughs> ลูน่าจังเห็นอะไร เห็นอะไร ลูน่าเห็นอะไร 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 ลูน่าภาพอะไรดิ ลูน่าจังอยู่ไหม
โอนี่จังก็อยู่ในใจลูน่าเสมอเลย
ฮะเสียวไปอีกนี่มาเล่นมุกส่งมุกเสียวอะไรเนี่ย ใช่เวลาป่ะลูน่า
เสียวอะไรคะโอนี่จัง
かっこ
พบกับ
ルナフェスティバル
โอ้ยจังลืมเปิดไมค์ <laughs> เปิดมาก็ลืมเปิดไมค์เลย
โอนี่จังอย่าแกล้งลูน่าสิ
จอ Discord
ส้มจิ๊กมาใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
พร้อม ใครที่ลงทะเบียนแล้วไม่ต้องนะ ใครที่มีลงทะเบียนอยู่บนหน้าจอนี้แล้วไม่ต้องนะฮะ
ที ไอ เอ็น วาย บี โอ บี เล่นหมด
นั้นเล่นกับลูน่าดีกว่าไหมคะ
<laughs> ระหว่างลงทะเบียนเล่นกับลูน่ารอไปก่อนนะ <laughs> มาดูสมาชิกแต่ละทีมกัน
สีค่ะ 強いね。オレンジ。
รอบนี้เป็นของทีมสีแดงนะ คนที่ไม่ใช่สีแดงเอ่อไม่ใช่ทีมเนี่ยก็นั่งรอไปก่อนนะ
เอส เอ ที สวัสดีครับ ผมเพิ่งมา
ยินดีต้อนรับจ้าอา
โอเคเนาะแล้วก็มีกฎอีกข้อหนึ่งเนาะที่โอนิจังลืมอธิบายไปในตัวคลิปเนาะก็คือ ให้วาดรูปเท่านั้นนะวาดรูปวาดรูปวาดรูปเท่านั้นห้ามเขียนตัวอักษรเนาะ ตัวเลขตัวเลขตัวเลขโอเคแต่ห้ามเขียนตัวอักษรนะ ประมาณนี้ ลุย โจทย์ข้อแรกคือ <laughs> ช่องแชทก็น่าจะเห็นนะแต่โอนิจังยังไม่พูดว่าภาพโอนิจังคืออะไรเงียบๆกันไว้นะเงียบกันไว้ <laughs> โอเค ยีราฟสีเขียวโอ้ย ยีราฟ มันไม่มีสัตว์ที่ง่ายๆกว่านี้แล้วเหรอ <laughs> วันนี้จังยิ่งตกศิลปะอยู่ด้วย <laughs> กินต้นไม้ มาโจทย์ข้อแรกก็ลำบากแล้ว <laughs> เติมเติมจนกลายเป็นไดโนเสาร์แล้วเนี่ยรีบรีบส่งกันเถอะลูน่าจังอย่าเพิ่งหลับนะลูน่า
やだやだ。โอนี่สนมหนูไม่หลับหลักกกก
มาลูน่าจังมาดูคนอื่นวาดกันกระต่ายตื่นตูมนะ <laughs> ทำไมวาดสวยกันยังอะ วาดสวยกันเกินอย่างน้อยน่าจะรู้ว่ากระต่ายปะ ลูน่าจังเห็นอะไรในภาพนี้ลูน่าจังอยู่ไหม
โอนี่ฉันถามหนูว่ามันเหมือนกระต่ายน้อยมากกว่านะรูปร่างมันกลมๆมีหูยาวๆแล้วก็มีหนวดด้วย
รูปร่างกลมๆมีหูยาวๆมีหนวดด้วย <laughs> มีกระต่ายนะได้ไปสองคะแนนมาทีมสีแดง อ่ะเรามาดูภาพอื่นกันภาพอื่นจะไม่มีคะแนนเนาะภาพอื่นไม่มีคะแนนนะมาเป็นภาพหลอกเฉยๆดาราเกาหลีท่านหนึ่ง <laughs> วันนี้อย่างโกคู <laughs> เออภาพจินตนาการโน้นจัง <laughs> สวยเกินคุณสิงโกยีราฟสีเขียว <laughs> มีใคร ดูออกไหมเนี่ยสาบานได้ว่ายีราฟ โลโพไซดอน คืออะไรวะ อ๋อ ไอตัวไดโนเสาร์ตัวนั้นใช่ไหมซอโลโพไซดอน <laughs> มีคนไม่รู้จักไดโนเสาร์ เศร้าไปฮะ อย่างน้อยสีเขียว อย่างน้อยมีสีเขียว กินปิกาจูเบลิเซต <laughs> กินปิกาจูก็มา <laughs> สวยเกิน นี่ สองคนนี้จิตรกรชัดๆเลย นัวกำลังว่ายน้ำท่าผีเสื้อ อ่าอย่างน้อยมีนกบินเหลืออยู่นะ นกบินหนูน่าจังเห็นอะไรเห็นอะไร
โอนี่ซันนี่มันนกพิราบ นกพิราบกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าตัวมันสีขาวและบินอยู่ตัวเดียว
อ๋อ อ่าอย่างน้อยก็เป็นนกนะ ไม่ได้นกบิน เอามีคำว่าบินด้วย มีคำว่าบินด้วย เมื่อกี้บอกว่าบินอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
強いね。
อันนี้จะเป็นทีมกิวี่นะ อ่ะ เรางั้นเราเริ่มเกมกันเลยนะ ได้ไม่รอนาน มา ลุย มาตอนวินาทีสุดท้ายพอดีเลยนะคุณเจฟฟี่ โอเค เดี๋ยวคุณสรานรอ รอ รอบถัดไปนะ อันนี้น่าจะวาดง่าย อันนี้น่าวาดง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะต้องมีแต้มด้วยใช่ไหมซาลาเปา เขาแต้มเพื่ออะไรยังไม่รู้เลย แต้มเพื่อให้รู้ว่าเป็นไส้อะไรปะ
ปลาป๋องจุดส้มหน้าจะหมูสับหน้า
มันเหมือนกันทุกร้านปะจุดสีส้มนี่คือไส้ไส้หมูสับ จานมันไม่เป็นจานเลยอะ
ดี ไอ อาร์ บี วาย สาม อิน หนึ่ง ดี
สวัสดีค่ะบบก
ยิ่งวาดยิ่ง แย่
อาร์ ไอเค ยู Virtual S C I E N T I S T จุดส้มหมูสับแดงหมูแดงเหลืองครีมครับ แต่ก็ขั้นอยู่ร้านครับ
จริงๆวะเนี่ย มีคน <laughs> แฟนพันธุ์แท้ซาเปา อ่ะ หมดเวลา หมดเวลาส่ง ส่งครับ ได้เวลาส่งซอง ข้าวเหนียวมะม่วงวะเนี่ย น่าใช่ น่าใช่ อันนี้มะม่วง นี่ข้าวเหนียวใช่ไหมแล้วก็อันนี้
เจมเลยจะใครและรหัสซาลาเปา
ไอไอไอส้มๆที่อยู่บนข้าวเหนียวเนี่ยน่าจะเป็นอะไรนะ ไอที่เขาโรยบนข้าวเหนียวอะอะไรนะ ไอข้าวโพดปะใช่ไหมใช่ไหมโอเค มาดูเฉลยกัน ดูหน้าพอไหม อันนี้โจทย์โอนิจังนะ
ได้เลยจ้าโอนี่จัง
กินน้ำใต้ศอก โอ้โห เอาเรื่อง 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 ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> นี่มันปลาหรือว่าคนนะ <laughs> ปลากินแขน กลายเป็นปลากินแขนเลย
จริงด้วยยายา
<laughs> มันไม่เหลืออะไรกับกินน้ำใต้ศอกเลย <laughs> ไม่ต้องให้ลูน่าจังทายก็ได้มั้งเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะรอดบอกเลย ลูน่าเห็นอะไร <laughs> เหลือแค่ปลากัด
โอนี่จัง รูปนี้เป็นรูปปลาค่ะปลาตัวนี้มีสีฟ้าสวยจังเลยค่ะ
มีคำอะไรตรงไหมเนี่ย ปลาตัวนี้มีสีฟ้าสวยจังเลย ไม่มีเนาะ ไม่มี ไม่ตรงเนาะ ศูนย์คะแนนนะ ทีมกีวี <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย กลายเป็นปลากัดได้ไงเนี่ย นี่ถ้าเป็นปลาจริงนี่คือตอบถูกไปหลายคำเลยนะ มีปลา มีสีฟ้าใช่ปะ อธิบายตรงมากอะ แต่คือไม่ตรงโจทย์
ごめんね。
<laughs> วันนี้จังไปแบบไวๆเลยนะ ปิ้ว ข้าวเหนียวมะม่วงนะ ว่าแล้วข้าวเหนียวมะม่วงจริงด้วย เออ เป็นไง เป็นไง วันนี้จังตอบถูก ภาพนี้ได้เต็มเลยดิ ภาพนี้ได้เต็มเลยดิ เป็นไง ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือแค่นี้ได้ไง ลองให้ดูนะ ลูน่าเห็นอะไร <laughs> อุโอนิจังอุตส่าห์ตอบถูกอะ ทำไมทำกับโอนิจังอย่างนี้
โอนี่จังรูปนี้เป็นรูปขนมปังปิ้งจานค่ะขนมปังปิ้งมีสีเหลืองทองกรอบนอกนุ่มในน่ากินมากเลยค่ะ
ไม่เห็นดูน่ากินเลยลูน่า ซาเปาไส้หมู <laughs> ยังดูเดี๋ยวดูออกได้ไงว่าเป็นซาเปาเนี่ยโหดไปปะโหดเกิน ซาเปายังเหลือรอดมาได้ไง ซาเปา ซาเปาไส้หมู <laughs> อันนี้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 ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ถามลูน่าแป๊บ ลูน่าเห็นอะไร
ลูน่าหมาวิ่งแต่มันดูแปลกๆนะ
หมาวิ่ง
โอนี่จัง
แปลกดิ มันไม่ใช่หมาวิ่งอะ
มันเป็นภาพหมาวิ่งแบบการ์ตูนค่ะ
หมาวิ่งตรงไหนเนี่ย
โอเรนจ์
จับแพะชนแกะ <laughs> โจทย์อันนี้จังนะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย หมาป่ากินแกะ <laughs> อย่างน้อยยังมีแกะดูรู้ได้ไงว่าเป็นแกะ <laughs> รู้ได้ไงว่าเป็นแกะนะ โหดเกินคุณจรัญ <laughs> รู้ได้ไงอะ <laughs> อันนี้อันนี้ไม่น่ารอดแล้วอันนี้ไม่น่ารอดแล้วอ่ะ วาดมาก็ถามลูน่าจังไงมา อ่ะลูน่าภาพนี้คือ
โอนี่จัง มันคือภาพกุ้งมังกรค่ะ
กุ้งมังกร กุ้งมังกร <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อันนี้เป็นอันนี้เป็นกล้ามใช่ไหม ถ้าสีส้มนี่ใจเลย กุ้งมังกรมีคำอะไรตรงบ้างอะ <laughs> ไม่น่ามี ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ศูนย์คะแนนนะทีมส้ม
ได้ยังไงอะโอนี่จัง
<laughs> ยังมาถามอีกก็ได้ไง อ่าน้ำตาไหล กินไก่ไก่ไปสองทีมอาจารย์ อืมไม่มีใครตอบลูน่าเลยนะอ่าอันนี้ easy อันนี้ easy ถามลูน่าสิ ลูน่ารู้ไหมภาพตัวเองเนี่ยดูออกไหมเนี่ยลูน่าภาพตัวเอง
โอนี่จังดวงจันทร์มีหลุมอยู่เยอะแยะเลย
ดวงจันทร์นะได้อยู่ได้อยู่ได้ไปหนึ่งคะแนนนะหมายถึงให้ลูน่านะไม่ได้ให้ทีมส้ม ทีมแตงโมนะทีมแตงโมเป็น leaderboard แล้วนะทีมแตงโม สิบสองจุดเจ็ด คะแนนนะครับ สิบสองจุดเจ็ด คะแนน ส่วนทีมถัดไปเป็นทีมกีวีนะยังอยู่ที่ เจ็ดจุดหก คะแนนนะแต่ยังมีโอกาสชนะนะถ้าได้แปดถ้าได้แปดคะแนนไม่ต้องแปดก็ได้นี่ หกคะแนนหกคะแนน ส่วนทีมส้มนะทีมส้มอยู่ที่
วอแหวนออ่างกอเต่าชิ่งกง
สิบเอ็ดจุดสี่
งั้นโอนี่จังก็ไปต่อแล้วกันนะ
ห่างกันแค่สองคะแนนนะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี สอง มาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ของซีซั่นแรกกัน
กดติดตามเรากันได้เลยนะ มนุษย์